ดาเสด็จจาริกไปตามลำดับคามและนิคมทรงพระดำริว่า เราจักเยี่ยมภิกษุผู้เที่ยวอยู่แต่ผู้เดียวก่อน ดังนี้แล้วจึงเสด็จไปยังภารกาโลนการามแล้วทรงแสดงอานิสงส์ในการเที่ยวอยู่แต่ผู้เดียวแก่ท่านพระคุเถระในที่นั้น การที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จเยี่ยมพระภคุเถระซึ่งออกบำเพ็ญธรรมอยู่ผู้เดียวและทรงแสดงอานิสงส์ของการอยู่แต่ผู้เดียว และการที่ทรงเสด็จไปเยี่ยมเหล่าภิกษุสามองค์ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างมีสามัคคีอันดียิ่งนั้นและทรงสรรเสริญการอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีนั้น ก็เพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่เหล่าภิกษุกรุงโกสัมพีที่ขัดแย้งกันนั้น ให้เห็นความสำคัญของการออกบำเพ็ญธรรมอยู่ผู้เดียวดังเช่นการบำเพ็ญธรรมของพระภคุเถระ แต่ถ้าจะอยู่เป็นหมู่คณะก็ต้องอยู่อย่างสามัคคีพร้อมเพรียงกันดังเช่นท่าน พระอนุรุทธะท่านพระนันทิยะและท่านพระกิมพิละปฏิบัติอยู่ พระภคุเถระบรรลุอรหันต์ ในเวลาที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จเยี่ยมพระภคุเถระที่บำเพ็ญธรรมอยู่ในภารกะโลนกคามตามที่เล่าถึงข้างต้นนั้นๆเป็นเวลาที่ท่านได้บรรลุพระอรหัตผลแล้วในครั้งนั้น พระบรมศาสดาได้ทรงชื่นชมถึงการอยู่โดดเดี่ยวของท่านแล้วตรัสถามว่า ภิกษุเธอเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่บ้างหรือ ครั้นเมื่อได้ฟังพระพุทธดำรัสถามดังนั้นเพื่อที่จะประกาศการอยู่ด้วยความไม่ประมาทของท่าน ท่านจึงกราบทูลเล่าเรื่องการปฏิบัติจนกระทั่งบรรลุพระอรหัตผลถวายพระบรมศาสดาดังนี้ว่า วันหนึ่งเพื่อจะบรรเทาความที่ถูกถีนมิทธะความง่วงครอบงำท่านจึงออกจากวิหารขึ้นสู่ที่จงกรม แต่ด้วยความง่วงที่เกิดขึ้นท่านจึงล้มลงณที่พื้นของทางจงกรมนั่นแหละ ครั้นเมื่อรู้สึกตัวแล้วท่าน จึงได้ลูบเนื้อลูบตัวแล้วทำการเดินจงกรมต่อไปอีก โดยได้เจริญสติให้มั่นคงนำเอาการล้มนั้นนั่นแหละมาพิจารณาโดยแยบคายโยนิโสมนสิการ จนกระทั่งอาทีนวโทษโทษแห่งร่างกายซึ่งมีอาพาธต่างๆเป็นอันมากปรากฏขึ้นแก่ท่าน ความเบื่อหน่ายก็ตั้งลงมั่นลำดับนั้น จิตของท่านก็หลุดพ้นบรรลุพระอรหัตผลพร้อมวิชาสาม